ผิดผิดครับพี่ขึ้นผิดโทษทีโทษที
อ๋อ ฮะ
ครับผม
ใจหายใจคว่ำหมดเลยฮะ
เอาเอาขอขอดีนะครับขอดี
คนนี้เขาหน้าออกทางไป western นะฮะไม่ค่อยไม่ค่อยเหมวยเท่าไหร่อ่าเลยตกใจนิดหนึ่งนะฮะ
โอ้เดี๋ยวนี้มัน auto correct มันไม่ได้เลยนะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม
โอเคเอาเอาเอาจริงแล้วนะครับเอาจริงแล้วครับ
ครับครับผมครับ
T H A ครับ
T Thailand นะฮะ
T Thailand ครับ
T Thailand H
A ครับ
A สุภชัยใช่ไหม
อ่ะ สุภัสราใสครับอะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ครับ ครับ ฮะโอเค T H A
A ครับ
ครับผม
E R N ครับ G N I N ครับ
T H A
ครับ
N A E
ครับ
R N G N I N ใช่ไหมฮะอ่าครับ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะฮะ โอ้โห สวย สวยจริงๆครับคุณตีสวยแบบ
ใช่ฮะ
กินคนนะครับคุณตีอุ้ยตายแล้วนี่คุณคุณตีจีบ
ใช่ครับ ครับ
จีบมานานหรือยังเนี่ย
เอ่อ ก็สักพักแล้วครับผม
สักพักหนึ่งใช่ไหมฮะอืม
ครับผมก็ใช้ใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ว่าคือผมคิดว่าแบบ
อืม
คือถ้าคนนี้ติดเนี่ยนะ
ฮะ
ผมว่าน่าจะยาวฮะน่าจะยาว่น่าจะยาว
อา แต่แต่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันใช่ไหมฮะช่วงที่คุยกัน
โอ้โห มันก็มีเป็นเรื่องปกติครับ
มีไม่ได้ไม่คุณคุณตีเนี่ยผมจะบอกให้นะเรื่องของความรักเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรกันต้องบอกกันตรงๆนะแล้วก็
อ๋อเหรอครับ
เรื่องของการหนีไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้มันเป็นปัญหาสำคัญของคู่รักนะครับผมอันนี้บอกเฉยๆบอกเฉยๆ
อ๋อ อ๋อโอเค
ด้วยเหตุใด ก็ตาม เธอไม่เคยรับรู้ ใกล้เธอ สักเท่าไร เหมือนไกล ไกลห่างกัน ได้แค่มองหน้าเธอ ทำได้เพียงแค่นั้น หัวใจ ที่แอบฝัน อยู่ใกล้กัน ยิ่งหวั่นไหว หากเธอรู้ใจหากเธอรู้ตัวเธอจะเข้าใจ กันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยและต้องพูดไป และจะมาเพื่อกวนใจของเธอ แค่อยากรู้เพียงแค่ไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลยอยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากจะจำกันเคยเจอในเมื่อวาน หากพรุ่ง ทุกอย่างไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจ ต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงแล้วก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ อยากให้รู้ รักเธอ
ก็หวังว่าน้องหมวยนะ